จี้จี้ได้แมวเดี๋ยวตีเลย
สวัสดีค่ะ เรามาพบกับช่องกระต่ายแฟชั่นสตูดิโอนะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับต้นไม้นะคะที่
พูดราคาผิดๆนะ
ไม่ค่ะ สองพันห้า ฮกหลงนะคะเนี่ย ใช่ วันนี้เราจะพามารู้จักกับต้นไม้นะคะ ต้นฮกหลงที่กำลังฮิตยอดฮิตตอนนี้นะคะ ฮกหลงนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ฮกหลงต้นละ สองพันห้าค่ะ โอ้ยกำลังเป็นที่กระแสนิยมช่วงนี้นะ ต้นไม้ฟอกอากาศตอนนี้เลยแหละ ว่าไงจ๊ะ นี่เราจะมีพนักงานนะคะ คอยเฝ้าค่ะ ว่าไง เฝ้าเฝ้าไว้ อย่าอย่าใกล้ต้นไม้นะ เฝ้าไว้ เขามีราคานะลูก โอเค หนูเฝ้าไว้ก่อน เดี๋ยวขออัดรายการแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้กินขนมนะ นี่นี่ อันนี้คนเฝ้าสวนนะ เฝ้าสวนนะ เฝ้าไว้นะ ห้ามยุ่งต้นไม้นะ รู้แล้วรู้แล้ว อันนี้ต้นฮกหลงนะคะ ต้นละสองพันห้าค่ะ นี่ค่ะ ใบก็จะดูแบบสวยงามนะคะ เป็นกระแสตอนนี้ตลาดหุ้นขึ้นตอนนี้นะคะ สองพันห้านะคะ นี่ต้นละสองพันห้าอย่าอย่าใกล้ต้นไม้ อ่ะห่างๆก่อน ห่างๆทางนี้ ทางนี้ เออ เฝ้าไว้ เฝ้าไว้ คนสวน คนสวนนะ นี่ค่ะ อันนี้ฮกหลงนะคะ ฮกหลงค่ะ สนใจทักแชทได้เลย อย่าใกล้อย่าใกล้ ห่างกัน ห่างๆทำงานอยู่ ทำงานอยู่ เออ ทำงาน ห่างๆก่อน ห่างๆก่อน นะคะ นี่ โอเค สนใจทักกระต่ายได้เลยนะจ๊ะ เบาๆ ต้นฮกหลงใช่ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นฮกหลงสองพันห้าโอ้ออกก่อน ออกก่อน ออกก่อนลูก ออกก่อน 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 มานี่ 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 ค่ะ ออกไวก็ได้ ติดต่อสนใจได้ เอ้า เอา เอาเอาเอาใจเย็น ใจเย็น ขายต้นไม้ก่อน เออเออเออเดี๋ยวค่อยกินตับ เดี๋ยวค่อยกินตับ ขายต้นไม้แล้วนะ จ้ะ